สวัสดีครับผม Bike Nice shop ฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เนี่ยออกใหม่เท่าไหร่รู้ไหม มือหนึ่งออกใหม่เกือบ สองแสนสามหมื่น นะ เกือบ สองแสนสามหมื่น น่าจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของรุ่นนี้นะครับผม สองแสนสามหมื่น อ่ะนะครับผม รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวนะครับกุญแจสามดอก book service ครบเลยนะครับกุญแจสามดอก book service ครบเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครึ่งหนึ่งอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะประหยัดไปแสนกว่าบาทเลยนะครับผม เงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจัดไฟแนนซ์นะครับดาวแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทผ่อน สามพันหนึ่งร้อย นิดๆสี่ปี สวยนะครับสวยของแต่งไม่มีอ่ะนะครับมีอยู่สองชิ้นมั้ยของแต่งนะครับเราไปดูรอบคันกันไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเข้าแล้วโคตรสวยเลยนะ โคตรสวยเลยเดิมเดิมนะโซ่ยังเป็นโซ่เดิมอยู่อะลองคิดดูนะครับไมล์สองหมื่นหกพันโซ่ยังเป็นโซ่เดิมอยู่อะแต่ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานะครับดอกยังเหลือเยอะอยู่นะ Pirelli Angel นะครับน่าจะเป็น Pirelli Angel นะ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม ของแต่งมีอะไรนะครับผม ถ้าไม่มีเลยครับมีมีมีสองชิ้นนะมีแค่ท้ายสั้นนะครับผมไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็กาดหม้อน้ำนอกนั้นนี่เดิมนะเดิมเลยนะครับผม อ่ะคันนี้นะครับจะเป็น Kawasaki Ninja สี่ร้อย High Grade นะครับหรือ เอช จี นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับผมโอ้โหรถสวยกิ๊บเลยสวยกิ๊บเลยนะครับสวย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 ทุกคันนะครับ <laughs> นี่ โอเคมาเรามาดูรอบคันกันนะครับผมนะกระจกเดิมนะ ชิวเดิมนี่มียันด้วยนะครับน่าจะลบออกได้นะครับมียันนะครับตอนออกรถใหม่ๆนะฮะไปให้หลวงพ่อเจิมนะกระจกเดิมโรงงานไฟสวยๆนะครับผมยางหน้าหลังก็ Pirelli เหลือเยอะจานบงจานเบรกไม่ต้องห่วงฮะผ้าเบรกเต็มฮะเหลือใช้ยาวๆนะไม่มีรอยเลยนะครับผมนี่นะ ให้ดูนะครับกันลมกันล้มก็แต่งมาจากโรงงานนะตัวนี้เป็นตัว high grade นะนินจา ทรี ดี นะครับเป็นเป็นแบบ ทรี ดี นะ นินจา ทรี ดี นะครับผมโอเคนะชุดชงสีก็สวยนะนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่ เออสวยอะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานท่อเดิมจากโรงงานนะเบาะสวยๆในกุญแจ keyless กุญแจ keyless กุญแจ keyless มีสองดอกนะครับกุญแจธรรมดาอีกสองดอกนะทั้งหมดเป็นสี่ดอกนะครับผมอ่ะมานี่ครับนะท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นของแมสนะครับไฟเลี้ยวแต่งจบเลยนะครับสวยๆเลยจานบงจานเบรกหลังก็เต็มนะฮะไม่สึกเลยนะครับไม่สึกเลยผ้าเบรกเต็มๆนะฮะยางก็โอเคนะดอกยังเหลืออยู่นะใช้งานนะครับผม ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะสวยๆเลยนะครับผมนี่นะเอาเป็นว่าโซ่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับยังเป็นของแน่เป็นของอะไรนะ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นของ อาร์ เค หรือ ดี ไอ ดี ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นโซ่เดิมจากโรงงานนะครับน่าจะเป็นโซ่เดิมเพราะว่าผมหาข้อต่อไม่เจอนะครับผม โอเคมานะ เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะสวยทั้งสองฝั่งผมก็สวยนะครับนะนี่ชุดสูงสีก็สวยๆนะครับผมประมาณนี้นะ เออประมาณนี้เลยเดิมๆนะฮะเน้นเดิมๆนะ อ่ะ โช้คเชิร์กยางอะไรก็สวยๆนะครับผมการ์ดหม้อน้ำแต่งมาเห็นไหมฮะอ่ะมีการ์ดหม้อน้ำแต่งมานอกนั้นก็สวยๆเดิมๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมเบาะสวยๆนะชุดสีข้างหลังก็สวยๆนี่ข้อควรระวังคำเตือนอยู่ครบนะครับลายถังสวยเลยนะสวยเลย นะครับผมข้างบนก็เดิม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 จริงๆนะเดิมเดิมเลยนะครับเป็น high grade นะครับตัวนี้เป็น high grade นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับพกกุญแจติดไว้นะไม่ต้องเสียบนะครับผมพกกุญแจติดไว้แล้วก็ สตาร์ทได้เลยนะครับผมกุญแจนี้ห่างประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรนะประมาณนี้นะอ่ะเรามาดูเลขไมล์กัน มานี่ไม่ต้องใช้กุญแจ เอ่อเลขไมล์อยู่ สองหมื่นหกพัน นะครับเอาเป็นว่า โซ่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ <laughs> ตั้งแต่ออกศูนย์มานะครับเน้นเดิมทั้งคันของแต่งเล็กน้อยตามคลิปเลยนะมาสตาร์ทเครื่องมา เงียบกริบนะโคตรสวยเลยนะโคตรสวยเลย ครบจริงๆนะกุญแจสองดอกกุญแจมีทั้งหมดสี่ดอกนะกุญแจชิปสองดอกกุญแจธรรมดาอีกสองดอกนะไว้เปิดเบาะกับเปิดถังน้ำมันนะประมาณนี้เลยนะ คือมือหนึ่งสองแสนสามเกือบสองแสนสามถ้าผมจำไม่ผิดว่าสองแสนสองกว่าสองสองห้าประมาณนี้นะ เอออันนี้ก็เงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะลดได้นะครับลองมาคุยที่ Bike Nice Shop ได้นะร้านอื่นขายน่าจะแพงอยู่นะ <laughs> แล้วสภาพผมโอ้โหสภาพสวยเลยสวยเลยอะผมว่าสวยเลยอะนะสภาพพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้คือ basic อะผมพูดเกือบทุกคลิปเลยนะครับผมบริการทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้อง คือ Bike Nice Shop เนี่ยนะครับรถไปถึงหน้าบ้าน ก็ใช้อย่างเดียวเลยนะครับผม service ให้เช็คระบบไฟให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมมีปัญหาหลังการขายทักมาได้เลยนะครับผมมีมีข้อสงสัยอะไรทักมาได้เลยนะ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะยินดีให้บริการเลยนะยินดีให้บริการเลยหรือเข้ามาดูรถที่ Bike Nice Shop ได้เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวจริงได้นะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันนะเอออยากหารุ่นไหนอยู่นะครับลองเข้าไปดูในเพจ Bike Nice Shop หรือว่าติดตามใน YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับของ Bike Nice Shop นะครับผมอืมส่วนมากผมคุยเองคนเดียวหมดเลยนะโอ้โหทำงานคนเดียวเหนื่อยนะ โอ้นะ โอเคนะครับสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมอ่ะ Ninja สี่ร้อย High Grade หรือ เอช จี นะครับผมอันนี้ตัวพิเศษ Keyless นะหาอยู่ลองมาดูนะครับ หาอยู่ลองมาดูนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ